สวัสดีครับ เรื่องที่ผมจะเล่าต่อไปนี้ เป็นเรื่องราวที่เกิดขึ้นกับผมเมื่อไม่นานมานี้เอง ผมชื่อปอนนะครับ เมื่อก่อนตอนที่ยังไม่ตกงาน ผมทำงานเป็นพนักงานที่บริษัทแห่งหนึ่ง แต่พอเกิดสถานการณ์โรคระบาด ผมก็เลยตกงานอยู่ประมาณ2 เดือน ก่อนจะหาสมัครงานใหม่ได้ แต่งานใหม่ก็ไม่ใช่งานที่ผมถนัดมากนัก และเป็นงานที่ผมไม่คิดเลยว่าผมจะได้มาทำงานแบบนี้ ซึ่งงานใหม่ที่ผมบอกก็คืองานรปภ.นั่นเองครับ ผมเชื่อว่าใครหลายๆคนคงจะรู้จักกันดี ว่าอาชีพรปภ.สมัยนี้มันพัฒนาไปหลายอย่างมากแล้ว มีทั้งผู้ชายและผู้หญิง บางบริษัทรับสมัครพนักงานเพื่อกระจายไปยังบริษัทใหญ่ต่างๆ เหมือนกับที่บริษัทของผมทำครับ ซึ่งงานแรกที่ผมได้ทำคือการไปประจำอยู่ที่โรงพยาบาลแห่งหนึ่ง ที่ไม่ใช่โรงพยาบาลของรัฐบาล และการที่จะจ้างรปภ.แบบยกเซตจากบริษัทเดียวทั้งหมดได้ ก็ต้องมีการตกลงราคาที่สูงพอสมควร แลกกับการบริการที่ดี ซึ่งบริษัทของผมค่อนข้างจะจริงจัง และซีเรียสเป็นอย่างมากในเรื่องการให้บริการ เพราะมันส่งผลกับพวกเราโดยตรงครับ วันแรกของการมาประจำการที่นี่ พวกเราทีมรปภ.ใหม่จึงได้รับคำแนะนำจากทีมเก่า ซึ่งเป็นของบริษัทอื่นเป็นอย่างดี และที่นี่ก็เป็นโรงพยาบาลเอกชนที่ไม่ได้มีสาขามากมายนัก เป็นโรงพยาบาลที่มีแต่ในเขตอำเภอเมืองของจังหวัดเท่านั้น เพราะผมเองก็ไม่คุ้นชื่อมากเท่าไหร่ แต่ผมไม่ขอบอกชื่อโรงพยาบาลนะครับ สัปดาห์แรกของการทำงาน จะเป็นการกระจายงานและเริ่มปฏิบัติจริง ในการตรวจเช็คความเรียบร้อยต่างๆ โดยให้ยึดหลักขององค์กรที่นั่นอย่างเคร่งครัด อาทิตย์ถัดไปจึงเป็นการเริ่มงานจริงของทีมรปภ.ใหม่ ซึ่งก็คือทีมของผมเองครับ มาอยู่ใหม่ก็ทำหน้าที่ของตัวเองให้ดีๆ อะไรที่ไม่ควรรู้ก็อย่าไปอยากรู้นะ พี่เนรปภ.ทีมเก่าจากบริษัทอื่นบอกกับผม ในคืนที่ผมได้ลองเข้ามาตรวจเป็นครั้งแรกร่วมกับแก ผมไม่ได้เอะใจในเรื่องที่แกพูดสักเท่าไหร่ แต่ก็คิดว่าสิ่งที่แกพูดนั้นมันถูกต้องทุกอย่างครับ บางครั้ง เราก็ไม่จำเป็นจะต้องไปอยากรู้อะไรมากมายขนาดนั้น แค่ทำหน้าที่ของตัวเองก็พอ เสียงนาฬิกาที่โต๊ะของรปภ.ดังขึ้นเบาๆมันทำให้ผมสะดุ้งเล็กน้อย เพราะเขตที่ผมอยู่นั้นไม่ใช่ตึกที่รับตรวจ แต่เป็นตึกพักของคนไข้ที่ต้องนอนพักที่โรงพยาบาลครับ ในเวลากลางคืนจึงค่อนข้างจะเงียบและวังเวงอยู่เหมือนกัน พี่เนลุกขึ้นหยิบไฟฉายและชักชวนผมให้เดินตามแกไป เพื่อตรวจตราและปั๊มตรา รวมถึงเซ็นเอกสารการตรวจความปลอดภัยในรอบดึก ผมเดินตามพี่เนไปติดๆก็รู้สึกว่าที่ที่เรากำลังไป มันยิ่งเงียบลงเรื่อยๆและไม่มีคนเลย จนกระทั่งมาเจอกับตึกร้างที่ดูเหมือนว่ายังสร้างไม่เสร็จ ส่วนอีกตึกที่อยู่ติดกันก็เหมือนเป็นตึกที่กำลังได้รับการปรับปรุงอยู่ ผมเดินส่องไฟฉายไปเรื่อยๆ ดูท่าทางพี่เนแกไม่ใช่คนที่พูดเก่งสักเท่าไหร่ หรือแทบจะไม่พูดอะไรกับผมเลยครับ มันทำให้ผมรู้สึกอึดอัดอยู่พอสมควร แต่ก็พยายามเข้าใจ ว่าผมกับแกไม่ได้สนิทกันนัก เพิ่งจะรู้จักกันเพียงแค่ไม่กี่วันเท่านั้น เราเดินตรวจกันไปสักพัก จู่ๆพี่เนแกก็หยุดยืนนิ่งและปิดไฟฉาย ผมมองแกด้วยความงงก่อนจะปิดไฟฉายตามแกไปด้วยสัญชาตญาณ ไม่นานก็มีเสียงแว่วๆลอยมา มันเป็นเสียงหัวเราะที่ดูจะสนุกสนานอย่างมาก พี่เนหันมามองที่ผม สีหน้าของแกเรียบเฉย เหมือนกับรู้อยู่แล้วว่ามันคืออะไร แต่สำหรับผม มันทำให้ผมตื่นเต้นอย่างบอกไม่ถูก ในใจของผมที่เป็นมือใหม่นั้น คิดไปอย่างแรกเลยครับ ว่ามันคือผี แต่สำหรับพี่เนที่อยู่มาเป็นปี กลับไม่ใช่อย่างนั้น พี่เนหันมามองที่ผมและกวักมือเรียกให้ผมเดินตามแกไป พี่เนเดินนำหน้าผมเข้าไปในตึก ซึ่งผมก็ได้ยินเสียงหัวเราะของคนอย่างชัดเจนมากขึ้นเรื่อยๆท่าทางของพี่เนดูชำนาญมาก ทำให้ผมนึกแปลกใจ ว่าทำไมโรงพยาบาลเอกชนแห่งนี้ ถึงได้เลิกจ้างรปภ.ชุดนี้ ผมเดินตามพี่เนไปอย่างระมัดระวัง และเสียงหัวเราะก็ดังชัดมากขึ้นอีก ทำให้ผมเริ่มคิดได้ ว่าบางทีมันอาจจะไม่ใช่สิ่งที่น่ากลัวอย่างที่ผมคิด แล้วก็มีเสียงวิ่งไปมาอยู่หลายครั้ง พี่เนเปิดไฟฉายและลองส่องไปตามทางที่คิดว่าได้ยินเสียง แสงไฟนั้นกระทบให้เห็นอย่างชัดเจนว่ามันเป็นคน เฮ้ย ออกมา ถ้าไม่ออก รอบนี้จับส่งตำรวจจริงๆแน่ เสียงของพี่เนพูดขู่ขึ้น ทำให้ผมรู้ว่านี่น่าจะไม่ใช่ครั้งแรก ก่อนจะได้ยินเสียงของพวกกลุ่มวัยรุ่นที่แอบเข้ามา วิ่งออกไปทางด้านหลัง พี่เนวิ่งตามออกไป ซึ่งผมก็วิ่งตามไปด้วย แต่เราก็วิ่งตามไม่ทัน พี่เนเลยวอบอกรปภ.อีกฝั่งให้เตรียมดักจับ ซึ่งก็ได้ผลครับ เราจับพวกวัยรุ่นทั้งผู้ชายและผู้หญิง ที่แอบปีนเข้ามามั่วสุม ในตึกที่ปิดปรับปรุงของโรงพยาบาลได้ทั้งหมด5คนครับ และพี่เนก็เอาจริง เรื่องที่บอกว่าจะแจ้งตำรวจ หลังจากเรื่องทุกอย่างเคลียร์ออกไปแล้ว พี่เนก็บอกกับผมอีกว่าที่หลังตึกของโรงพยาบาลนั้น มันมีจุดบอดอยู่ ถึงจะเอารั้วมากั้นแล้ว แต่ก็ยังโดนทำลายหรือแอบเข้ามาได้อยู่ดี จะให้ติดรั้วไฟฟ้าก็ไม่ได้เดี๋ยวจะมีปัญหากัน โรงพยาบาลเลยต้องให้รปภ.ผลัดกันเดินตรวจทุกๆ2ชั่วโมง และช่วงเวลาเที่ยงคืนถึงตี 2ก็คือเวรของพี่แก ซึ่งต่อไปก็จะกลายเป็นเวรของผมครับ พวกวัยรุ่นมันชอบเข้ามาทำอะไรอะไรกัน มีแต่เรื่องไม่ดี เราต้องจริงจังนะ หลายครั้งแล้ว เพราะอีกนานเลย กว่าจะปรับปรุงตึกเสร็จ แล้วทำไมถึงไม่สร้างกำแพงให้สูงขึ้นหน่อยล่ะครับพี่ พี่เนหันมามองหน้าผมอย่างจริงจัง จนทำให้ผมรู้สึกตกใจ มึงก็ไปถามเจ้าของโรงพยาบาลดูแล้วกัน กูเป็นแค่รปภ. <laughs> พี่เนพูดติดตลกใส่ผม แล้วเราก็หัวเราะด้วยกัน จากแรกๆที่ซีเรียสก็ดูจะหายเครียดกันไปบ้างครับ วันต่อมาคือช่วงวันที่เริ่มต้นอาทิตย์ใหม่ ผมเข้ากะตามเวลาที่กำหนด และรู้สึกง่วงตั้งแต่ชั่วโมงแรกๆ เพราะช่วงกลางวันผมนอนไม่ค่อยหลับสักเท่าไหร่ มันมีเรื่องเครียดที่ทำให้ต้องคิดมาก ผมเลยหลับได้ไม่เต็มตื่นนัก อีกอย่าง เวลากลางคืนก็ค่อนข้างจะเงียบมาก เลยทำให้ผมเผลอหลับๆตื่นๆอยู่บ่อยครั้ง เฮ้ย ไอ้ปอน ไอ้ปอน ผมสะดุ้งตัวตามเสียงเรียกในตอนที่เคลิ้มหลับไป พี่ต้นรปภ.ทีมเดียวกันแต่อยู่อีกตึกหนึ่ง เป็นคนเขย่าตัวผม และเรียกชื่อผมให้ตื่นจากความง่วง โทษทีพี่ ผมเผลอหลับไปใช่ไหมเนี่ย จะโดนฟ้องหรือเปล่า ผมไม่รู้ตัวเลยว่าหลับไปตอนไหน เออ กูแอบถ่ายรูปไว้แล้ว ผมตกใจตาโตทันทีที่พี่ต้นพูดแบบนั้น แต่แกก็บอกกับผมว่าแกล้อเล่น และบอกผมว่ามันถึงเวลาเที่ยงคืนแล้ว ผมต้องออกตรวจแล้วไม่ใช่เหรอ เพราะแกจะสลับมาอยู่แทนผมก่อนจนกว่าผมจะกลับมา ซึ่งเป็นการเปลี่ยนจุดเฝ้าแทนกัน ในตอนที่อีกคนออกไปตรวจ ผมรีบหยิบไฟฉายและก้าวเท้ายาวๆไปยังจุดตรวจที่ต้องปั๊มตราและเซ็นเอกสาร ผมนึกบ่นและด่าตัวเองในใจไปตลอดทางเลยครับ ว่าทำงานวันแรกแบบจริงจังก็ทำงานได้ไม่ดีซะแล้ว ระหว่างทางที่มืดและเงียบ มันไม่ได้ทำให้ผมกลัวเหมือนเมื่อวันก่อน เพราะความคิดที่กำลังบ่นและด่าตัวเองในใจ ผมเดินตรวจแบบเร็วๆไปจนถึงตึกที่กำลังสร้างและตึกที่ปิดปรับปรุงอยู่ ก็ทำให้ผมนึกถึงเหตุการณ์เมื่อคืนก่อนขึ้น แล้วผมก็ได้ยินเสียงหัวเราะดังแว่วมาอีกครั้ง ผมปิดไฟฉายและหยุดยืนนิ่ง เหมือนกับที่พี่เนเคยทำเมื่อวันก่อน พยายามฟังว่าเสียงมันมาจากทางไหน และมันก็ดังมาจากทางตึกที่ปิดปรับปรุงเหมือนเดิมเลยครับ อะไรกันวะเนี่ย ไอเด็กพวกนี้ โดนตำรวจจับไปแล้ว ยังกล้ามาอีกเหรอวะ สงสัยต้องโดนขังสักคืนสองคืน ผมบ่นออกมากับตัวเองและเดินตรงเข้าไปในตึกที่ปิดปรับปรุงอย่างหัวเสีย ผมหงุดหงิดมากที่มันเกิดขึ้นอีกแล้ว และไม่คิดว่าจะต้องมาตามจับพวกวัยรุ่นที่ไม่รู้จักกาลเทศะ และประพฤติตัวไม่ดีแบบนี้ ผมเดินเข้ามาในตึกได้ไม่นาน ก็ได้ยินเสียงหัวเราะดังขึ้นรอบๆตัว แต่เพราะไฟฉายของผมมันเป็นลำแสงตรงที่ส่องไปได้เฉพาะพื้นที่เท่านั้น ผมเลยต้องพยายามหลบๆแอบๆและหามุมที่คิดว่าพวกเด็กวัยรุ่นน่าจะอยู่รวมกัน ผมเดินส่องไฟไปเรื่อยๆก็ไม่เจออะไร แต่ก็ยังได้ยินเสียงคนเดิน ย่ำไปมากับพวกเศษปูนเศษเหล็ก พร้อมกับเสียงหัวเราะคิกคัก ที่เหมือนกับแกล้งให้ผมต้องมาเดินหาแบบนี้ เฮ้ย ออกมาได้แล้ว ถ้ายังไม่ออกมา รอบนี้กูจะให้ตำรวจจับขังเลยนะเว้ย ผมพูดขู่เสียงดัง แล้วเสียงหัวเราะมันก็เงียบลงครับ ผมเดินไปเรื่อยๆส่องไฟผ่านห้องไปหลายห้อง ซึ่งผมก็ไม่รู้เลยว่าห้องพวกนี้เคยเป็นห้องอะไรมาก่อน และในตอนนั้นเองที่ผมมารู้สึกตัวอีกทีว่าเสียงมันเงียบลง จนแทบไม่ได้ยินเสียงอะไรเลย นอกจากเสียงเดินของผมเอง ผมตัดสินใจเดินออกจากตึกไป เพราะคิดว่าเด็กพวกนั้นอาจจะหนีออกไปแล้ว หรืออาจจะกลัวที่ผมพูดจนไม่กล้าออกมา แต่ใจผมเองก็ไม่ได้กล้ามากพอเหมือนกันที่จะหาพวกมันให้เจอ ผมหันหลังไปมองทันทีที่ได้ยินเสียงหัวเราะ ซึ่งผมรู้สึกเหมือนกับว่ามันอยู่ใกล้ๆ ขนที่ต้นคอของผมลุกสู้ ตามด้วยขนแขน และรู้สึกเหมือนมีอะไรวูบวาบผ่านไปทั่วร่างกายของตัวเอง ผมรีบเดินเร็วๆออกมาจากตึก และรู้สึกว่าเดินออกไปผิดทาง จนทำให้ผมไปโผล่ที่อีกส่วนหนึ่งของตึก ผมเริ่มไม่มีสติ และคิดว่าตัวเองน่าจะตื่นเต้นหรือคิดมากเกินไป จนควบคุมความคิดและความรู้สึกของตัวเองไม่ได้ ผมเลยพยายามจะหยุดนิ่ง และคิดว่าทางที่ตัวเองเดินมาคือฝั่งไหน เพราะเมื่อวันก่อนผมมากับพี่เน ผมเลยไม่กังวล เรื่องที่จะเดินหลงในตึกที่ผมไม่คุ้นเคย มันไม่มีป้ายบอกและไม่มีแสงไฟแบบนี้ ผมเลยตัดสินใจเดินย้อนกลับไปทางเดิม ซึ่งน่าจะเป็นสิ่งที่ผมควรทำมากที่สุด เพราะการกลับไปจุดเริ่มต้น มักจะทำให้เราคิดอะไรออกเสมอ ผมรีบเดินกลับไปและรู้สึกเหมือนว่ามีใครเดินตามอยู่ตลอด ผมไม่อยากหันหลังกลับไปมอง แล้วก็ไม่แน่ใจด้วย ว่าเป็นพวกวัยรุ่นหรือเป็นอะไรกันแน่ และผมก็เดินมาถูกทางจริงๆครับ แต่ผมก็ไม่ทันระวัง หรือเพราะรีบมากเกินไปก็ไม่แน่ใจเหมือนกัน หรือมันอาจจะเป็นความซวย ที่ทำให้ผมต้องประสบพบเจอและมีเหตุการณ์แบบนี้อยู่ในความทรงจำของผม ผมสะดุดล้มลงไป แล้วไฟฉายมันก็กระแทกกับพื้นจนชิ้นส่วนหลุด ผมรีบหยิบมือถือขึ้นมาส่องหาชิ้นส่วนไฟฉาย ที่เป็นส่วนปิดตรงด้ามจับ เพราะถ้าไม่ปิดฝา มันก็จะไม่ติดครับ แสงแฟลชจากมือถือก็สว่างพอตัว แต่มันสว่างแค่ในพื้นที่ใกล้ๆเท่านั้น ในระหว่างที่ผมกำลังหา ผมก็ได้ยินเสียงเดินครับ ผมหยุดนิ่งและลองส่องไฟไปทางที่ผมคิดว่าผมได้ยินเสียง ในบริเวณความมืดที่มีแสงสลัวๆจากแฟลชมือถือส่องไปนั้น ผมก็เห็นเงาของใครก็ไม่รู้ เรียกได้ว่ามันมีมากกว่า10 คนเลยครับ ผมรีบลดแสงลงและส่องไปอีกรอบก็ไม่เห็นอะไรแล้ว แต่ว่าเสียงฝีเท้านั้น มันเหมือนมีคนหลายสิบคน กำลังวิ่งตรงเข้ามาหาผม ผมรีบลุกขึ้น พยายามจะวิ่งออกจากตึกไป โดยที่ไม่สนใจจะหาชิ้นส่วนของไฟฉายอีกแล้ว แต่พอวิ่งไปได้ไม่นาน และเพราะมองไม่เห็นทางในความมืด ผมก็สะดุดล้มลงอีกรอบ แล้วก็มีเสียงหัวเราะและเสียงหายใจหนักๆดังขึ้นที่ข้างหลังของผมอย่างชัดเจน เหมือนกับเขากำลังนั่งทับอยู่บนหลังของผม และผมก็ลุกขึ้นไม่ได้จริงๆครับ ผมหลับตา ในใจก็ท่องบทสวดไปด้วย ไม่นานผมก็รู้สึกว่ามันคลายลงอย่างชัดเจน ผมรีบพลิกตัวและลุกขึ้น เตรียมจะวิ่งออกมา แต่ในตอนที่ผมเงยหน้าขึ้นไปนั้น ก็เห็นว่ามีหน้าของใครบางคน ที่น่าจะก้มมองผมอยู่นานแล้ว ตอนนั้นหน้ามันใกล้กันมาก ทำให้ผมเห็นความสยดสยองอย่างชัดเจน แม้แต่ในความมืด ใบหน้านั้นยิ้มกว้างมาให้ผม ลิ้นของมันร่วงหล่นออกมาจากปาก ก่อนที่ดวงตาจะค่อยๆพุพองขึ้นจนเหมือนกับจะระเบิด และมีเลือดไหลออกมาจากดวงตาทั้งสองข้าง ตอนนั้นผมรู้สึกกลัวมากครับ และก็เป็นสิ่งเดียวที่ผมจำได้ดีจนถึงทุกวันนี้ ผมตื่นขึ้นมาอีกที ก็เห็นว่าตัวเองนอนอยู่บนเตียงในโรงพยาบาลแล้ว ไม่มีใครอยู่รอบๆตัวผม แต่ไม่นานพี่ต้นแกก็เดินเข้ามาพร้อมกับพี่เน ผมรู้สึกตกใจเล็กน้อย และพอนึกถึงเหตุการณ์เมื่อคืน ผมก็ขนลุกขึ้นมาอีกครั้ง เจอดีเต็มๆเลยสินะ บอกแล้ว ว่าอะไรที่ไม่ควรรู้ ก็อย่าไปอยากรู้ พี่เนพูดกับผม ส่วนพี่ต้นเองก็ทำท่าทางเหมือนเห็นด้วย ผมเล่าเรื่องทั้งหมดให้กับพี่เนและพี่ต้นฟัง แต่แกสองคนก็ฟังเงียบๆไม่ได้พูดอะไร จนพยาบาลเข้ามาตรวจผมอีกรอบ แกถึงเริ่มคุยกับผม ว่าพี่ต้นสังเกตว่าผมหายไปนาน เลยเดินตามไป แล้วก็เห็นว่ามีแสงไฟอยู่ในตึกที่ปรับปรุงอยู่ แกเลยเดินตามเข้าไปดู เมื่อเข้ามาในตึกแล้ว ก็เห็นว่าผมนอนไม่ได้สติอยู่ เข้าไปปลุกแล้วก็ไม่ตื่น เลยวอเรียกรปภ.คนอื่นให้มาช่วย และผมก็หลับยาวมาจนถึงเช้านี้แหละครับ พี่เนที่แวะมาเมื่อคืนนี้เพราะนึกเป็นห่วงผม ก็เลยได้เจอผมในสภาพที่ไม่ได้สติไปด้วย แต่ก็เป็นเพราะผมตกใจมากไปเท่านั้น และโชคดีว่าตอนที่ผมหงายหลังไปนั้น หัวไม่ได้ไปโดนอะไรที่ทำให้บาดเจ็บ จากเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นเมื่อคืนนั้น ผมถึงกับต้องรายงานหัวหน้า และขอให้การตรวจเวรที่บริเวณตึกสร้างใหม่ และตึกที่กำลังปรับปรุง ต้องไปกัน2 คน ซึ่งเรื่องที่ผมได้เจอดีก็ลือกันไปทั่ว ไม่ใช่แค่ในกลุ่มรปภ.เท่านั้นนะครับ แต่ทั้งพยาบาลและผู้ช่วยพยาบาลหรือหมอบางคน ก็ยังยืนยันและบอกเป็นเสียงเดียวกัน ว่าที่ตึกนั้น มีวิญญาณคนตายที่ตายไปแล้ว ยังไม่ไปไหนจริงๆ และคงวนเวียนอยู่ไม่ยอมไปผุดไปเกิด ไม่รู้ว่าเป็นเพราะเวรกรรมหรือเพราะอะไร ที่ทำให้การปรับปรุงตึกไม่เสร็จสิ้นสักที ทางโรงพยาบาลจึงได้ทำการสร้างตึกใหม่ขึ้น แต่เพราะสถานการณ์โรคระบาด จึงทำให้มีการหยุดก่อสร้างไปชั่วคราว เป็นยังไงบ้างครับกับเรื่องเล่าของผม ซึ่งถือเป็นการเปิดประสบการณ์ใหม่ๆ ที่ผมไม่เคยคิดมาก่อนเลยครับ ว่าจะได้เจอ